สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Warrior นั่นเองนะ วันนี้ก็จะมาทำการสุ่มกาชาปองนะ คือเห็นหลายๆคนเขาสุ่มกันแบบโอ้ได้ตัวโน้นตัวนี้ได้ตัวเทพๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ คืออยากได้บ้างนะ ก็คราวที่แล้วเนี่ย สุ่มตู้แรกไปตู้แรกที่แบบจำนวนครั้งให้ครบก่อนถึงจะได้SSR เนาะวันนี้ก็เลยอยากจะมาสุ่มตู้ที่2ดูตู้ที่2เนี่ยจะเป็นตู้ที่แบบ SSR 300% นะโอกาสที่มันจะออกเนาะ อ่ะ ก็เนี่ย เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยสุ่มตู้นี้ไปตู้แรกนะ จับอีก74ครั้งจะได้ SSR นะคือเราต้องจับให้ครบจำนวน74อ่ะถึงจะได้ SSR ออกแน่นอนนะก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาสุ่มตู้ที่2ดูนะเพราะเหรียญรุ้งก็อยู่8เหรียญนะยังไม่ถึง10เหรียญเนาะแต่อยากจะได้ SSR แล้วนะ มาดูว่าจะได้ไหมเนาะคือจับ10รอบเนี่ยไม่ได้แน่นอนคือเราจะมา สุ่ม1รอบ8ครั้งนะ8รอบนั่นเองเนาะใช้เหรียญ8เหรียญนะเหรียญรุ้ง มาดูว่าจะได้ไหมนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คดวงกันก่อนนะ เช็คดวงนะว่าจะได้ไหมนะวันนี้กดเลยปุ๊บ นี่ดวง โอ้จับได้โชคดีมากนะ มาดูว่าโชคดีจะโชคดีมากไหมเหมือนที่แบบ สุ่มเนาะ เนี่ยได้ดิโต้มาด้วยเดี๋ยวจะอัพดาวเลยนะถ้าได้ SSR เนาะนี่ดิโต้สีทอง10ชิปนะ มี10ชิปได้เพชรอีก150นะ โชคดีมากมาดูกันเนาะทำการสุ่มกาชาปองกันเลยตู้ที่2สำหรับ น้องๆคนไหนที่แบบสุ่มแล้วได้ตัวอะไรบ้างสุ่มตู้ไหนที่แบบโอกาสจะได้ ตัวดีๆตัวเทพๆ SSR เนี่ย ออกเยอะๆเนี่ยตู้ไหนบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะพี่ก็จะได้เก็บเหรียญไปเรื่อยๆเหรียญรุ้งนี่มันหายากจริงๆนะสำหรับสายฟรีเนาะ อ่ะ มาทำการสุ่มกันเลยรอบแรกมาจัดมาฮะ มี8เหรียญเราก็ต้องสุ่มได้แค่8รอบนะจะสุ่ม10รอบทีเดียวเลยไม่ได้เนาะ มาทำการสุ่ม1 2 3ไป เฮ้ยหมุน มาไหมมาไหม SSR โอ้อันตาบอนะ ปิกาจูไลชูนะไลชู ได้ไลชูมา หมุนสุ่มอีกรอบนึงปุ๊บ ต้องมาแล้ว SSR โอ้อันตาบออีกละ นี่ฮุป้ามีแล้วอ่ะ ฮุป้ามาทำไมอีกอ่ะมีแล้วโอ้ย มา รอบที่3ฮะ Ultra Ball อีกแล้ว อันนี้ก็มีแล้วเนี่ย <laughs> ตัวซ้ำเยอะเลยฮะ อยากได้ SSR อีก5รอบอ่ะ จะออกไหมนี่ มาเนยรอบที่4ปุ๊บ เอ้ย มาแล้ว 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 Master Ball มา จะได้ตัวอะไรขอเลโคซ่าฮะ ปึ๊บ เอ้ย เลโคซ่า โอ้ย Zekrom เป็นนิสัยซุกซน โอ้ก็โอเคอยู่นะนิสัยซุกซนอ่ะ ไม่ใช่ shiny ก็ไม่เป็นไรนะ Zekrom Zekrom นี่ได้ คือแบบ นะ ดวงดีขออีกตัวหนึ่งแล้วก็แล้วกันนะ Zekrom ได้ ขออีกตัวนะ SSR นะ มา Master Ball มาอีก Master Ball โอ้ย Ultra Ball ฮะ อันนี้มีแล้วอ่ะ อีก3รอบ มา เหลืออีก3รอบ รอบที่ เอ้ย Ultra Ball อีกแล้วฮะ เมตากอส เมตากอสมา อ่ะ สุ่มอีก Master Ball โอ้ Master Ball ไม่มาฮะ เนี่ย มันมีแต่ตัวซ้ำอ่ะ รอบสุดท้าย ภาวนาขอให้ได้เลโคซ่าฮะ เนี่ย อยากได้เลโคซ่าเนี่ย เนี่ย ทำไมไม่ออกเลโคซ่า เลโคซ่าฮะ ปุ๊บ Master Ball มา Master Ball จงมา โอ้ Ultra Ball ซ้ำอีกแล้ว นกตัวนี้มา2รอบแล้ว เก็บต่อไปนะ เก็บต่อไปน่าจะสุ่มตู้เนี้ย ตู้ที่3เนี่ย อ่ะ จะได้นิสัย shiny กับเขาสักทีนะ เราเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะ ต้องใช้ อันนี้ก็ได้นะ แต่รอสัก40เหรียญค่อยมาสุ่มแล้วกันเนาะ มันจะได้โอกาสลุ้นเยอะๆหน่อยนะ มาดูนิสัย Zekrom ฮะ Zekrom จะได้เป็น นิสัย นิสัยเมื่อกี้เป็น ซุกซนเนาะ ก็ปั้นยาวๆเลยแล้วกันเนาะ Attack เป็นสาย Attack นะ HP A นะฮะ Attack SS นะ พลังโจมตีคือโคตรแรงอะ แล้วก็ Def เนี่ยจะเป็น S เนาะ แล้วก็ Special Attack เนี่ยจะเป็น S นะ Special Def จะเป็น A แล้วก็ Speed A นะ โอ้โห พลังโจมตีคือ SS นะ แล้วก็เป็นสาย Attack ที่แบบ พลังโคตรแรงเลยนะ มาดู skill กันเนาะ skill เนี่ย พ่นโจมตีนะคะ สร้าง damage ศัตรูทั้งหมด 296% นะ skill ที่ 2 skill ถัดมาเนี่ยจะเป็นสร้างความเสียหาย damage สร้าง damage 192 นะ skill ที่ 3 จะเป็น สร้าง damage โห200 นะ คือ Zekrom แบบโคตรแรงเลยนะ ปั้นยาวๆนะ เดี๋ยวรอถ้าปั้นแบบ ดาวเยอะๆหน่อยเนี่ย ให้มันแบบ ยังไงเก่งๆหน่อยก็จะมารีวิวเนาะเจ้าตัว Zekrom ตัวนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ พี่จะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะ หากใครมีสูตรสุ่มหรือสุ่มตู้ไหนโอกาสที่จะออกเยอะๆออกแบบ ตัวที่ดีๆนิสัย shiny ชัวร์ๆเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยนะได้ตัวอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาด้วยเนาะ วันนี้มาฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบาย